ป้ามีคนให้สูตรคุกกี้มา
อ๋อให้ทำให้ดูใช่ไหมเขาเรียกว่าคุกกี้อันนี้เขาเรียกทุยทุยมันเป็นของฝรั่งเศส
ใช่
เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าดีเดี๋ยวบอกสูตรเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันดีไหมถ้าดีป้าจะบอกสูตรให้เขาเรียกว่าทุยมันเป็นคุกกี้กรอบๆไม่มีเนยคุกกี้อัลมอนด์โอเคนะ เดี๋ยวป้าไปทำให้
ทำเลย
โอเคโอเค
ไปวัตถุดิบไปอะไรมาครับ
มีนมผงไข่ขาว แป้ง ใช้แป้งขนมปังนะ แล้วก็นมข้นจืดแอลมอนด์แล้วก็ไอซิ่งเอาอันดับแรกเอาไอซิ่งใส่ลงไปก่อน
นี่ป้าไม่ใช่เครื่องตีอะ
ไม่ต้องเข้าเครื่องตีแล้วเราก็ใส่ขาวลงไปเลย ใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยไม่ได้ตีไข่ขาวให้ขึ้นนะทุยเนี่ยแค่ผสมรวมกันเอง แล้วก็รวมกันอย่าให้มันเป็นเม็ด เอาแป้งใส่ลงไป ให้มันสวยก่อนแล้วค่อยเอาอัลมอนด์ใส่ ใส่อัลมอนด์แล้วนะ มันเป็นคุกกี้สไตล์ฝรั่งเศสอ่ะแค่นี้แหละ โอเคแล้วเราก็มากองรวมในนี้ ดูนะ เสร็จแล้วเนี่ย ไปอบแล้วนะ
ไปเลย
ไปอบแล้วไป